เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวเจ้า คาวา แซด พันของผมนะ นี่เป็น แซด พันปีสิบสามนะครับ เดินดูรอบๆก่อน เป็นรถ Naked Bike ที่ทุกวันนี้หาดูยากแล้วคนไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยนิยมกันนะครับ แต่ผมว่ามันก็เป็น ไอตัวปีสิบสามเนี่ยมันดูบึกบึนกว่าตัวตัวปีสิบสี่ เนี่ย ดูคันมันใหญ่มันเต็มดิ รถไม่ต้องมีอะไรมากก็ เดี๋ยวดูของแต่งคร่าวๆนะครับ ด้านหน้าก็ เป็น เบรก Brembo นะฮะ Brembo บน Brembo ล่าง ฝั่งซ้ายนี่แปลงมันคัดน้ำมันแล้ว ก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ฮะก็ยังแข็งอยู่ดีไม่รู้ว่าแปลงมาทำไม แล้วก็มีกันสะบัด ฝาถัง คาร์บอน crash bar นะครับ crash bar ทำสี powder coat แล้วก็เนี่ย เบตเตอร์เลต เกียร์โยง ตัว quickshift ของ แอนนิโทริ นะครับ ด้านหลังก็เป็นท่อ ท้ายสั้น ดี เอ็น เอ บังโคลนคาร์บอนเป็นงาน pure ท่อมิฟคู่ มิฟหรือ เอ็ม ไอ วี วี ผมไม่แน่ใจมันอ่านไงนะ แต่คราวนี้พักกลางยังอยู่นะเสียงว่าจะนุ่มๆไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เรียบๆคีนๆป่ะเดี๋ยวไปขับให้เพื่อนๆดูกัน ว่าขับแล้วจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อน เสียงมันจะนุ่มๆนะ ป่ะ หรือการขับขี่นะครับเจ้า แซด หนึ่งพันสิบสาม เนี่ย ผมว่าเป็นรถที่ มันก็หนักถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักกว่ารถสมัยนี้หน่อยนึงนะแต่ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะควบคุมมัน มันเลี้ยวง่ายวงเลี้ยวมันมันมันไม่ได้กว้างมากเหมือนรถสปอร์ตแท้ๆนะ เรื่องความแรงนะแรงมากคันนี้ แม่งโคตรกระชากเลย แต่ว่ามันจะวิ่งมันมันจะสไตล์มันจะเหมือนรถเทอร์โบ คือเวลาเวลาตอนแรกออกตัวมันจะเหมือนเอื่อยๆหน่อยแล้วพอรอบขึ้นรอบกลางปุ๊บแม่งดึงปืดเลย มัน feeling มันจะไม่ไม่ได้ smooth เหมือนพวก พวกอะไรวะพวก แซด เอ็กซ์ สิบ พวก เอส พัน อย่างเงี้ยครับผมว่ามัน feeling มันเหมือนขับรถเทอร์โบอะ ที่มันต้องรอรอบนิดนึงแต่พอรอบมาปุ๊บแม่งดึงหน้าหงายเลย เป็นสไตล์ของรถเขาอะ เนี่ยแม่งดึงดีมากเลย ผมว่านะ แต่มันเป็นรถที่พลิกไม่ไวครับรถมันเป็นรถที่พลิกช้า คือถ้าเทียบกับพวกรถสปอร์ตเงี้ยเอ่อ sport replica พลิกช้ากว่าเยอะพอสมควร ผมว่าก็น่าจะพอๆกับ แซด แปดร้อย นะเรื่องการพลิกรถอะรถมันหนักสองร้อยยี่สิบโล สองร้อยยี่สิบ ในขณะที่พวก naked สมัยนี้พวก เอ็ม ที ศูนย์เก้า พวก แซด เก้าร้อย มันหนักแค่สองร้อยเองหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยก็คือมันก็ต่างกันพอสมควรในเรื่องการพลิกรถนะครับ แต่ถามว่ามันขี่พิ้วได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันมันต้องใช้แรงคนขับเยอะกว่านะมันต้องใช้ ทักษะเยอะกว่านะผมว่า แล้วหลายคนก็บอกเรื่อง เทคโนโลยีอะคันนี้มัน ข้อเสียมันไม่มี เอ บี เอส บ้าง ไม่มี traction control ไม่มี เอ บี เอส slipper clutch ก็ไม่มีนะครับ แต่ผมว่าจากประสบการณ์ที่ใช้นะ แม่งไม่ได้จำเป็นเลย คือผมไม่ได้ใช้อะไรเลย ตั้งแต่ขับรถมาประมาณ คันนี้ก็ได้มาประมาณเกือบปีแล้ว คือผมไม่ มัน อยู่ที่คนขับด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เอ บี เอส คือ traction control ก็คือไม่มีมันก็ดีไปอีกอย่างนะคือมันไม่แบบ เวลา คือให้รถมันลื่นๆได้นิดนึงอ่ะมันมันมันก็ขับคอนยังอยู่ในมุมที่เรา control ได้นะ แต่ traction ของหลายๆยี่ห้อมันตัดมันตัดแรงแล้วเวลาขี่ไปแล้วมันรู้สึกกระตุกรถมันกระตุกเสียจังหวะในเวลาเราขับเวลาเราเข้าโค้ง เราล้อมันสลิปเบาๆบางทีมันสลิปเบาๆอ่ะมันมันไม่ล้มหรอกครับ มันสลิปแล้วมันก็ตะกุยต่อไปได้ของมัน แล้วก็พูดเรื่อง เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส เนี่ยมันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อใช้ทุกวันนะฮะ ใครที่แบบขับรถแล้วใช้ เอ บี เอส ทุกวันเนี่ยผมว่าคุณมีปัญหาแล้ว คุณมีปัญหากับนิสัยการขับแล้ว มันเหมาะจะใช้เวลาฉุกเฉิน และเหตุการณ์ฉุกเฉินน่ะมันไม่ควรเกิดทุกวันคือเราต้องขับเราต้องกะระยะการเบรก ใช้ความเร็วที่เหมาะสม กับ สภาพพื้นถนนกับหน้ายางของเราว่า แบบไหนมันใช้ระยะเบรกแค่ไหนเราควรจะเบรกหนักแค่ไหนบนพื้นเปียก บนพื้นขรุขระอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ บี เอส มันไม่ควรจะทำงานด้วยซ้ำ เอาเป็นว่าเรื่อง เอ บี เอส ผมมองว่า ผมให้ความสำคัญสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นนิสัยการขับขี่ทักษะการเบรกของเรามากกว่า เพราะผมขับคันนี้มาเกือบปีแล้วผมไม่เห็นจะมีความรู้สึกว่า เอ บี เอส แม่งจะจำเป็นเลย แล้วผมไม่ได้ขับรถเก่งด้วยนะ ผมคือมือใหม่นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ลังเลว่าเอ๊ะอยากซื้อรถรุ่นนี้หรือซื้อ แซด แปดร้อย แต่ว่าห่วงว่าเอ้ยมันไม่มี เอ บี เอส จะอันตรายหรือเปล่าผมบอกเลยไม่อันตรายครับ อันตราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คนขับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การไม่มี เอ บี เอส คือการไม่มี เอ บี เอส คุณแค่ขับระวังขึ้น ใช้ความเร็วให้มันเหมาะสมขึ้นแค่นั้นเอง ก็ตัดความจำเป็นในการมี เอ บี เอส ได้แล้วเพราะ เอ บี เอส ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ทำให้คุณเบรกได้สั้นขึ้นครับ เบรกแล้วล้อล็อกจนลื่นไถลครับ คือ traction ของหน้ายางกับ พื้นถนนนะ มันมันถูก over มันถูก overcome มันถูกเอาชนะด้วยแรงเบรกที่มากเกินไป คือมันเบรกกระทันหัน คือมันปกติหน้ายางกับพื้นถนนเนี่ยมันมีแรงยึดเกาะสูงมากครับ มันสามารถก็สร้างแรงยึดเกาะเพื่อการเบรก ได้ด้วยด้วยแรงเสียดทานที่สูงมาก แต่ทีเนี้ย การถ่ายกำลังถ่ายแรงลงไปเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ มันไม่สามารถสั่ง ว่าแบบคุณต้องการแรงเบรกเท่านี้ที่หนึ่งร้อยเนี่ย โดยใช้เวลาแค่ครึ่งวินาที โดยการกระแทกปั้งเบรกลงไปเลย มันทำไม่ได้ครับ มันต้องค่อยๆถ่าย มันอาจจะถ่ายแบบสองวิ แต่มันถ่ายรวดเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยภายในสองวินาที อันนี้คือการถ่ายแรงเบรกที่ถูกต้อง แต่ว่าคนเราเวลาตกใจเบรกกระทันหันเงี้ย หรือว่าไม่ได้ฝึกเบรก บ่อยๆเนี่ย มือใหม่อาจจะเบรกตุ้ม กำร้อยไปเลยภายในครึ่งวิ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ่าย แรงยึดเกาะไปที่พื้นถนนไม่ทัน เป็นไงก็คือ ล้อล็อก แล้วล้อก็ไถลสไลด์ไปกับพื้น เพราะว่าแรงยึดเกาะมันไม่ใช่ไม่พอ แต่ว่ามันส่งกำลังเร็วเกินไป มันก็เลยลื่นครับ ประมาณนี้ อ่ะ ผมพยายามอธิบายให้ ฟังเข้าใจง่ายๆนะ อืม มารีวิวที่รถกันต่อนะครับ เรื่องความแรงนี่ หายห่วงนะ รถมันแรงแล้วล่ะ แล้วก็ข้อดีคันหนึ่งของรถ Naked Z พันนะครับ คือมันเป็นสี่สูบที่ ไม่ใช่สิ มันเป็นสี่สูบพันซีซีที่ไม่ไม่ร้อน มันไม่ค่อยร้อนเลยเนี่ยแหละความไอร้อนที่ขึ้นมาที่ถังน้ำมันนี่ศูนย์เลย อาจจะมีเป่าๆที่ช่วงขาช่วงหน้าแข้งนิดนึงนะครับ แต่ผมถือว่าน้อย ผมว่า เผลอๆ คือแม่งร้อนไม่เกิน หกห้าศูนย์ ของ Honda ก็คือมันแค่อุ่นๆน่ะ คือคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่มันได้สบาย แต่ว่าตัวพันหลายๆตัวหลายๆค่ายก็คือมันร้อนมากครับ คือถ้าใส่ขาสั้น ลองแบบกางเกงขาสั้นหรือว่ารองเท้าที่แบบไม่มีถุงเท้ามาคลุมเงี้ย คุณจะร้อนจนแสบข้อเท้าเลย คือคันนี้มันแบบ เรื่องความร้อนคือหายห่วงครับ เรื่องส่วนสูงของรถนะฮะ เจ้า Z พันปีสิบสามเบาะสูงแปดร้อย สามสิบมิลแปดสิบสามเซนนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ลงเกือบเต็มสองร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนี่คือลงเกือบเต็ม สำหรับ สองเท้านะฮะลงแค่แค่เกือบเต็มอะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วก็ถังน้ำมันค่อนข้างกว้างก็คือสำหรับคนที่ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมว่าก็ใหม่ๆก็อาจจะแบบ รู้สึกหวาดเสียวนิดนึง ด้วยความที่รถมันก็ไม่ได้ใช่รถที่เบาขนาดนั้น ก็ขับไปเรื่อยๆครับก็คือขับบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชิน แต่เรื่อง balance เวลาคุณขี่รถติดอะมันเป็นรถที่แบบ ไปเรื่อยๆมันไม่ มันไม่น่ากลัวมันไม่น่ากลัวว่าจะล้มพับเหมือนพวกรถสปอร์ตที่แฮนด์มัน แคบๆนะก็คือไปได้เรื่อยๆแล้ว ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรกับมือใหม่นะเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ นี่เห็นไหมเราก็ขี่ไปเรื่อยๆชิวๆ เอาไปเลยพี่ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีที่มันขาดไป พูดถึงอะไรอีกดี Slipper Clutch Slipper Clutch นะครับ Slipper Clutch มันช่วย ในการ คือมันก็ตามชื่ออ่ะมันคือคลัตช์ที่แบบสไลด์ลื่นถลายได้คือมันช่วย กระจายแรง ช่วยผ่อนแรงบิดที่จะ ลงไปที่ ระบบส่งกำลังนะฮะเวลาคุณ เปลี่ยนเกียร์ลงเวลา downshift ลงมาเนี่ย แล้วสมมติ downshift ปึ้งปล่อยคลัตช์เลยอย่างเงี้ย แรงก็ส่งไปที่ระบบเกียร์ระบบล้อหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วถ้ารอบมันไม่สัมพันธ์มันก็เกิดอาการล้อล็อกเอียด อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้เสียรถเสียอาการได้อาจจะมีการแบบกระตุกสไลด์หรือว่าถ้าไปทำในโค้งตอนเราเลี้ยวใช้ความเร็วอยู่มันอาจจะเสียอาการ ทำให้น่ากลัวได้ รอก่อนแล้ว แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรถสี่สูบหนึ่งเป็นรถสี่สูบสองมันซีซีเยอะ เวลาเรา downshift แรงฉุดของ engine น่ะมันน้อย คือมันไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยอ่ะ มันไม่รู้สึกถึงล้อล็อกอ่ะคือโอกาสที่คุณจะแบบ ขี่รถคันนี้แล้วแบบ downshift ล้อล็อกได้อ่ะ ต้องใช้รอบที่สูง คือมันไม่เกิดขึ้นในรอบเนี่ยรอบ สามสี่พัน เดี๋ยวผม downshift ให้ดูนะ โดยที่ไม่ทำอะไรไม่มีการเบิ้ลเครื่องไม่มีอะไรนะ มันแค่เนี้ย มันแค่ชะลอ engine brake เบาๆ แค่นี้เอง ชวบมากลางคืนแล้วครับ อากาศดีครับวันนี้ รีวิวรถกันต่อ พูดถึงไหนแล้ววะ ก็เป็นว่า เพื่อนๆดูกันแล้วกันว่ามันขี่คล่องตัวไหม แซด พันขี่ในเมืองอะไรเงี้ย คือรถก็ไม่ค่อยติดมากอาจจะ <coughs> สาธิตอะไรมากไม่ได้ครับ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เพราะมันคล่องตัวประมาณไหน ผมว่ามันก็คล่องตัวเลยนะ แต่มันพลิกช้าแค่นั้นเอง อากาศแบบนี้ขี่แล้วสบายเลยนะครับ ไปเรื่อยๆชิวๆบางทีเราก็ขี่เอา อรรถรสนะ เราไม่ต้องแบบ ขี่เร็วมากไปเรื่อยๆรับลมเย็นๆผมว่ามันก็สดชื่นไปอีกแบบ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายช่วยคลายเครียดได้ด้วย โอ้ รถคันนี้มันไม่มีไฟบอกเกียร์นะครับ ก็คือ มันจะทำให้ขี่ยากไหมมันก็ ไม่ขนาดนั้นนะขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เราก็ไม่ต้องดูเกียร์ เดี๋ยวมันก็ชินไปเองก็เดาๆเอาว่ามันอยู่เกียร์ไหนใช้ความรู้สึก รู้สึกว่าเกียร์มันสูงไปก็ลดเกียร์ครับ ลดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันถึงเกียร์หนึ่งเองพอเมื่อถึงเกียร์หนึ่งเราจะรู้เองอัตโนมัติเพราะว่าเกียร์หนึ่งมันเป็นเกียร์ที่ ถ้าได้ขับจะรู้ครับว่าเรา กดกดกดลงมาถึงเกียร์หนึ่งแล้วเนี่ยรู้เลยแต่ว่าเวลาเราอยู่บางทีเราลอยลำแล้วเราอยู่เกียร์สามเกียร์สี่เราจะแยกไม่ออกนะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดาๆครับ ไม่มีไฟบอกเกียร์ก็ เป็นอุปสรรคในการใช้ไหมก็ อาจจะไม่มากเท่าไหร่ผมว่านะ อาศัยความเคยชินนะเพราะรถสมัยก่อนมันก็ไม่มีไฟบอกเกียร์นะเขาก็อยู่กันได้นะ ไม่ใช่ปัญหา ใหญ่ของการจะเลือก ซื้อ แซด พันโฉมปี สิบสามนะครับ เพราะเจ้า แซด พันปีถ้าผมจำไม่ผิดจะปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบหกเนี่ย โฉมใหม่โฉมเอเลี่ยนแล้วนะมันก็ไม่มีไฟบอกเกียร์นะกว่ามันจะมีไฟบอกเกียร์คือนู่นนะ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไป ไปเลย ขับไม่ค่อย smooth นะวันนี้ เจอพี่ลาล่าครับ ผมว่า มันก็แรงนะคืออย่าไปบิดหนักอะค่อยๆบิด ค่อยๆปรับความเคยชินเพราะผมว่าคือถ้าไปเปิดเยอะ แม่งไปเลยมันแรง แรงบิดมันเยอะมันดึง ผมว่ามันแรงใช้ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตามพี่ลาล่าโอ้ไม่ทันละ พี่ลาล่ากู ไปซะแล้ว จังหวะนี้ไหวปะวะลองดู ใครสั่งกับพี่คนนี้ก็อย่าลืมให้ดาวพี่แกด้วยนะส่งเร็วแน่นอน โอ้โหเราเจออีกคันนะครับ แล้วพี่แกก็เร็วอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปตามถ่ายเลย ถนนมันไม่ดีนะตรงนี้ ไม่ <laughs> อยากบิดเร็วมาก เนี่ยโอ้โห อ๋อแล้วเรื่องช่วงล่างครับผมว่า แซด พันเป็นรถที่ไม่เหมาะกับ พื้นคอนกรีตที่มันไม่เรียบ มันไม่สบายเลย มันกระเด้งกระดอน ขับแล้วเหนื่อย พวกช่วงล่างของรถสามร้อย สี่ร้อยซีซีเนี่ยวิ่งถนนกรุงเทพเนี่ยสบาย เหมือนอยู่บนพรม ดีกว่านี้เยอะเลย อันนี้มันเหมาะกับถนนดีๆนะรถสปอร์ตวิ่งใน track วิ่งในแบบ ถนนที่มันเรียบๆโค้งกว้างๆเปิดได้หนักๆน่าจะสบายใจกว่า สบายตูดสนุก มันมือกว่า อันนี้มันเหมือนแบบมันมีข้อจำกัดนะถนนแบบนี้เราจะไปบิดหนักๆมันก็แบบ มันไม่ได้เร็วกว่า คนอื่นเท่าไหร่แล้วมันก็เหนื่อยด้วย แต่มันก็แล้วแต่คนนะใครเห็นต่างก็ Comment กันมาได้นะครับ ขอตัวเข้าบ้านกันนะครับ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ